ฉันอยากจะจะบอกกับบะ
จะฟัง อาจารย์เบียร์มองยังไงคะอาจารย์ยังไม่ได้พูดเลยออปติมัสเนี่ย
ของ อย่างเรื่องที่เรามีการพูดเป็นเรื่องอารมณ์อร่วยนะคือคุณแพรรี่ก็จะสไตล์คล้ายๆอาจารย์คือพูดตรงไปตรงมาตามหลักคำสอนอย่างเงี้ยคือ ในศาสนาพุทธเราเนี่ยการร้องขอรอผลโดนบันดาลเนี่ยมันไม่มีพระพุทธเจ้าเนี่ยทรงปฏิเสธเรื่องพวกนี้ว่ามันไม่สามารถจะช่วยเหลือหรือแก้ไขปัญหาชีวิตใครได้ทีนี้ถ้าเรามัวแต่มานั่งมองว่าเอ้ยเป็นความเชื่อเขาใช่ถูกต้องเลยเป็นความเชื่อเขาแต่อย่าลืมไปว่าหน้าที่เราในพุทธบริษัทสี่อ่ะควรขวนขวายในการช่วยกันในการบอกบอกเขาว่าเฮ้ยอันเนี้ยมันเป็นความเห็นผิดนะเฮ้ยอันเนี้ยเป็นความเห็นถูกต้องนะเหมือนอาจารย์ยิ่งศักดิ์เป็นเป็นพิธีกรอ่ะในการที่จะเสนอความจริงในทุกๆด้านใช่ไหมแต่สุดท้ายแล้วเราก็ต้องสรุปให้คนเข้าใจว่าเฮ้ยด้านที่ถูกต้องต้องเป็นแบบนี้ด้านที่ผิดต้องเป็นแบบนี้ไม่ใช่ว่ากลางไปหมดเฮ้ยคนนั้นเป็นคนเลวนะแต่เขาก็คงมีมุมเลวของเขาอันนี้เป็นคนดีก็คงมีมุมดีของเขามันไม่ได้ไงใช่ไหมเวลาเราสรุปเราก็ต้องสรุปมุมที่เป็นมุมที่ผิดที่ถูกที่มันชัดเจนอย่างเงี้ยแม้แต่อาจารย์ยิ่งศักดิ์จะสรุปอะไรก็แล้วแต่อาจารย์มั่นใจว่าในความเป็นพิธีกรนะก็ต้องอยู่ในหลักของคุณธรรมจริยธรรมหรือหลักเกณฑ์ของความถูกต้องก่อนเป็นอันดับแรกเพราะฉะนั้นในหน้าที่เราในฐานะของผู้บริษัทสี่เราทำอะไรเราเปิดเผยความจริงแต่ส่วนเขาจะเชื่อหรือไม่เชื่อเนี่ยเป็นเรื่องของเขาละอย่างในกรณีออปติมัสไพร์เนี่ย การบูชาหุ่นเหล็กแล้วมีคนพยายามมาต่อต้านว่ามันเป็นเศษเหล็กที่ได้จากรถชนคนตายเป็นผีตายโหงมารวมกันมีวิญญาณมาก่อกับเศษเหล็กแล้วก็มาก็เลยเป็นสัมภเวสีเป็นเทพเทวาอะไรมาคุ้มครองหุ่นเหล็กก็เลยไปขอกันแล้วก็ได้เพราะมันมันเป็นบางคนก็พูดถึงขนาดหนักว่าก็เขาขอแล้วเขาได้จะไม่เชื่อได้ยังไงก็มันเป็นเหตุเป็นผลของเขาอันนี้ไม่เรียกว่าเป็นเหตุเป็นผลอันนี้เรียกว่างมงายไร้สาระเพราะอะไรมันไม่มีเหตุมีผลในการในสิ่งที่เขาจะได้ในสิ่งนั้นมาพระอาจารย์เนี่ยพยายามสื่อสารตลอดเวลาว่าอะไรเฮ้ยเวลาเราไปอ้อนวอนขอร้องอะไรแล้วมันได้แล้วมันได้จริงๆด้วยนะลองย้อนกลับไปตั้งคำถามกับตัวเองว่าที่เราได้มามันได้จากการกระทำของตัวเองหรือมันได้จากการที่เทพออติมัสเนี่ยอวยพรเราถ้าเทพที่ออติมัสอวยพรเราหรือเทพสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรอวยพรเราขอลำดับเหตุผลว่าเขาให้ลำดับการให้ให้ยังไงขอขั้นตอนในการให้เสกยังไงได้ยังไงลำดับในการได้มาได้ยังไงโอนเงินเข้าบัญชีธนาคารยังไงรู้ได้ยังไงว่าเป็นที่มาที่ไปจากเทพอติมัสพายหรือเทพสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เขาอวยพรเราเนี่ยบางทีมันต้องมีการย้อนกลับไปอย่างเนี่ยอย่างคุณแพรรี่ให้เงินอาจารย์ให้เงินมหาสมปองอย่างเงี้ย ให้ไปมันมีเหตุผลสมมติมหาสมปองเนี่ยไปดลบันดาลอ้อนวอนออติมัสพายขอให้ได้เงินแสนหนึ่งมันได้ลอยๆไหมมันไม่ลอยคุณแพรรี่อาจจะแบบว่าเกิดเออได้ยินได้ฟังอะไรขึ้นมาแล้วแบบเออคุณมหาสมปองกำลังต้องการใช้เงินหรืออะไรก็เลยอ่ะสละจาคะเงินจำนวนนี้ให้ให้ให้เงินจำนวนนี้ไปในฐานะพี่นะในฐานะน้องในหากัลยาณมิตรมันมีเหตุผลในการให้เห็นป่ะมันมีเหตุผลเพราะว่าเขาเป็นรู้เป็นที่รู้จักกันไม่ใช่จู่ๆเดินเงองาเงองามาแล้วก็เอาไปเธอเอาไปเอาเงินฉันไปแสนหนึ่งเพราะว่ามีเทพปฏิบัติพามาโดนบันดาลใจให้เอาเงินควักให้มหาสมปองไปเปล่าๆแสนนึงมันเป็นฐานะที่เป็นไปไม่ได้แต่สังคมเราทุกวันเนี่ยกำลังทำแบบนี้คือมันได้ลอยๆโดยปราศจากเหตุและปัจจัย ถ้ามันได้จริงใครในโลกนี้จะเสื่อมจากอะไรได้
ค่ะ
ถ้ามันได้จริงระบบการเงินการธนาคารอ่ะออปติมัสไพร์มันคงอวยพรให้ทุกคนหมดหนี้หมดสินกันหมดแล้วถูกต้องป่ะไม่ต้องเป็นหนี้แล้วไม่ต้องไปนั่งใช้หนี้ขั้นต่ำกันแล้วไม่ต้องไปเป็นหนี้บัตรเครดิตกันแล้ว ไม่ต้องไปมีหนี้ขั้นตรงขั้นต่ำอะไรแล้วป่านนี้หมดหนี้ปลอดหนี้กันหมดแล้ว เพราะอะไรเพราะการดลบันดาลมันมีจริง แต่ความเป็นจริงมันจริงอย่างนั้นไหมมันไม่จริงอย่างนั้น อืม
เรียนเรียนคิดอย่างนี้ค่ะถ้าสมมติเราไม่เอ่ยชื่อเทพออปติมัส ไม่เอ่ยอะไรเลยเรียนก็ยังสงสัยว่าอีวงเวียนเล็กๆตรงนั้นน่ะทำไมจะต้องเอาหุ่นยนต์ไปวาง มันเป็นสัญลักษณ์อะไร มันมีนิ่งคืออะไร อาถ้าเรียนถามตรงๆแค่นี้ทีนี้ทุกคนก็คงจะต้องพยายามทำให้เห็นว่าเออหุ่นยนต์เนี่ยนะมีชื่อ หุ่นยนต์เนี่ยมีความสำคัญนะเกิดจากเศษเหล็กรถเขาชนกันตายโหงตายหาก็เลยมีผีสิงเยอะศักดิ์สิทธิ์เนี่ยคนนี้ก็ถูกหวยคนนั้นก็ถูกเนี่ยไม่รู้นะคะเขาอยากพยายามจะทำ storytelling ทำการตลาดให้เห็นความสำคัญของสิ่งซึ่งไปวางตรงนั้นหรือเปล่าถ้าเรามองในอีกหนึ่งแง่แต่สำหรับตัวเด่นเองเด่นเด่นไม่ได้เดือดร้อนนะคะ มันจะวางตัวใหญ่กว่านี้เด่นก็ไม่สนกูก็ขับรถเลี้ยวมึงอย่าหล่นมาทับกูแล้วกันกูเอาเรื่องเพราะฉันมีความรู้สึกว่าถ้าถามฉันก็เกะกะนะคะนั่นน่ะมีอะไรที่ต้องวางแล้วมันดูสวยงามกว่านี้ไหมคะทำเป็นกระเช้าใหญ่แล้วปลูกต้นไม้เลี้ยงขับยังชื่นใจเออดอกไม้สวยนะเลี้ยงเห็นหุ่นเลี้ยงก็เฉยๆเลี้ยงก็เลี้ยวไปเลี้ยงกลัวมันหล่นมาทับเลี้ยงด้วยซ้ำไปแต่ถ้าเกิดคนอื่นจะมองไม่เหมือนกับเลี้ยงใช่ไหมคะเห็นเป็นเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์กราบไหว้เลี้ยงก็มีความรู้สึกว่าตาคนความคิดของคนมันไม่เหมือนกันนี่คะเราได้เกิดมาไม่เหมือนกันเดียนจะไม่ว่าตายมหาสมปองโง่มากเลยนะเนี่ยไปนั่งไหว้นั่งขอหวยเดียนไม่ว่าค่ะเดียนมีความรู้สึกว่าแล้วแต่มหาสมปองจะคิดจะทำแต่สำหรับตัวเดียนนะคะเดียนรู้จักมหาสมปองเป็นการส่วนตัวและเห็นมหาสมปองไปไหว้เดียนจะไม่บอกเลยมหาสมปองโง่จังเลยนะบวชมาตั้งนานยังไปนั่งไหว้เดียนไม่ทำเดียนจะบอกว่าเออมหาสมปองคะมองกันดีๆนะคะเหล็กค่ะ
อืม
เศษเหล็กค่ะ มหาสมปองมองเห็นว่ามันศักดิ์สิทธิ์ตรงไหนเหรอคะนี่ไม่ห้ามค่ะมหาสมปองถูกสามตัวมาสามงวดกับหุ่นตรงนี้เพราะมหาสมปองไปแอบไหว้อยู่บ่อยๆเดียนก็ไม่ห้ามนะคะแต่เดียนอยากทราบค่ะแน่ใจนะคะมีสติพอนะคะว่ามหาสมปองไปไหว้แล้วมันเกิดอิทธิฤทธิ์ทำให้มหาสมปองได้เงินเดียนรักมหาสมปองเดียนอาจจะกล้าพูดแค่นี้มากกว่านี้กูไม่เสือกค่ะแล้วกูก็จะไม่พูดด้วย
อืม
อุ้ยอาจารย์อ่ะอาจารย์เหมือนจะไปทางนั้นเราเราตรงข้ามอาจารย์เบียร์กับแพรรี่เดี๋ยวก็ได้นะผมว่า
ก็ดีแบ่งฝ่ายไปมันก็เรามีสิทธิ์ที่เรามีสิทธิ์ที่จะแสดงความคิดเห็นแต่ถ้าเป็นหนูหนูรู้สึกว่าถ้าพี่ปองไปไหว้นะหนูอาจจะแบบไลฟ์สดแล้วหนูพูดถึงพี่ปองเลยอะเพราะหนูรู้สึกว่ากัลยาณมิตรต้องพูดในสิ่งที่ไม่อยากฟังต้องกล้าพูดในสิ่งที่ไม่อยากฟังหนูจะบอกหนูจะไลฟ์เลยแล้วก็หนูจะถามว่าเห็นไหมพี่ปองไปไหว้แล้วทำไมไปไหว้ได้อย่างนั้นเป็นมหาปริญญาธรรมเจ็ดประโยคซึ่งพี่ปองอะไม่ทำอยู่แล้วแล้วหนูก็คิดว่าไม่มีทางที่จะทำหรอกแต่หนูจะรู้สึกว่าหนูจะเตือนพี่ปองตรงๆนะถ้าพี่ปองไปทำอย่างนั้นน่ะ
เออฉันไม่ต้องเหมือนเขาทำไมเกิดมาฉันต้องเหมือนเขา เออ อ่ะ ไปทำมาเปล่า
ไม่ได้ไปทำอ่ะเนี่ยคนฟังตอนเนี้ยนี่ก็ผมไปไหว้แล้วนะเนี่ยที่เราพูด ถ้าตัดเอาเฉพาะตอนนี้ไปนะเหมือนอ่ะ
แต่ว่าหนูแค่รู้สึกอันนึง
ขออนุญาตนะแพรรี่ เหมือน
ได้ไหม
เหมือนกูไปไหว้แล้วยังไงก็ไม่รู้ตอนเนี้ย
หนูสงสัยอันนึงคือและทำไมเราต้องไปสนับสนุนค่านิยมที่ ทุกอย่างต้องกลายเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคนไทยหนูแค่รู้สึกว่าของบางอันโอเคถ้าเป็น feeling อื่นเข้าใจได้โอเคสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นเทพเทวดา อันนั้นอันนี้ก็พอเข้าใจได้มันมี story ในลักษณะที่ว่าเออควรแก่การกราบไหว้บูชาอันนี้พอเข้าใจแต่ว่าของบางอย่างซึ่งมันไม่ได้มีเรื่องราวและ story ที่ควรทำให้กลายเป็นศักดิ์สิทธิ์ทำไมต้องไปทำหนูรู้สึกแค่นี้เองทำไมคนไทยทุกอย่างเห็นอะไรจะต้องศักดิ์สิทธิ์หมดทำไมจะต้องไปอยากไหว้หมด ออปติมัสก็คือออปติมัสทำไมมึงไม่หุ่นยนต์แล้วมึงจะไปสอนลูกมึงไงกูถามหน่อยสิถ้ามึงไปไหว้หุ่นยนต์แล้วลูกมึงเล่นหุ่นยนต์อย่างเงี้ยมึงไปสอนเด็กยังไง
เรียน เรียนมองว่านี่คือ
ไปสอนเด็กยังไงทำไมไม่
เรียน เรียนมองว่านี่คือหน้าที่พวกเราอะค่ะ ช่วยพยายามทำให้คนกราบไหว้สิ่งที่ควรกราบไหว้
หนูเห็นด้วยเลย
ด้วยการอธิบายและพูดความจริงในสิ่งที่ควรค่าแก่การเคารพและกราบไหว้ให้กับเขาแล้วให้เขาเกิดจิตสำนึกจากข้างในในอินสติ้งของเขาว่าเขาควรจะกราบไหว้ด้วยความเคารพและศรัทธาจากจิตข้างในของเขาแต่เนี่ยเขาไม่ได้เกิดเขาไปไหว้หุ่นยนต์ไหว้ตรงนู้นไหว้ตรงนี้ไหว้เพราะคำบอกเล่าของคนอื่นแล้วเขาก็เชื่อง่ายหูมีสองข้างฟังหูไว้หูเอาสองหูไปฟังมันก็ลงเหวลงห้วยเป็นเรื่องปกติเนี่ยมีความรู้สึกว่าพวกเราต้องมีงานหนักขึ้นค่ะช่วยทำสิ่งที่ควรไหว้ควรกราบควรศรัทธาและควรนำไปปฏิบัติบอกให้เขาเกิดการศรัทธาจากจิตของเขาออกมาด้วยตัวเองโดยไม่ต้องมีคำสั่งให้เขาสั่งตัวเองและทำเองค่ะ
อืมเห็นด้วยครับเห็นด้วยทุกอย่างเลย
สรุปก็คือก็สรุปก็คือให้ความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้องนั่นแหละ
ต้องมากขึ้นค่ะ
เพราะว่า เออหนูว่าก็แค่นั้นไม่งั้นมันก็จะมีแบบไปเรื่อยมันเหมือนไม่มีความ balance เนาะหนูรู้สึกว่ามันแบบคือคือเรื่องบางเรื่องมันควรมีเส้นแบ่งอะแต่สังคมไทยบางส่วนนะหนูใช้คำแค่บางส่วนเท่านั้นมันไม่มีเส้นแบ่งไม่งั้นร่างทรงมันจะมีเหรอร่างทรงใจแอนร่างทรง
โดเรมอน
ขุนช้างอย่างเงี้ยเออหนูรู้สึกว่า
ตอนนี้มีใหม่แล้วนะกำลังฮิตเลยเมื่อวานเนี้ย
อะไรคะอาจารย์ ร่างทรงอะไร อุ้ยอุ้ยอุ้ยอะไรครับพูดมาเถอะ
ผมยิ่งอยากรู้เลยอ่ะ
เรียกฉันขนาดนี้พูดมาเถอะค่ะ
อยากรู้แล้ว
<laughs>
มันน่ากระโถนตีปากให้กันกระเด็นออกมาแล้วเกินนะ
ทุกคนพิมพ์มาหน่อยทุกคนพิมพ์มาหน่อยอาจารย์เขาจะพูดว่าอะไร
ก็ทรงเอากระโถนตีปากให้กระเด็นออกมาเลยฮะ
อาจารย์
เขาผิดไหมอ่ะ
พูดมาเถอะค่ะอาจารย์พูดมาเถอะ
เขาเขาผิดไหมแล้วเราต้องบอกเขายังไงฮะอาจารย์เบียร์ฮะคนที่เขาไปไหว้อะไรอย่างนี้เขาก็เขาก็มั่นใจในตัวเขาในการที่เขาไปไหว้อะ เราต้องบอกเขายังไงให้เขา
ไม่มันต้องเอาอย่างนี้เลยมันง่ายมากเลยการบริหารจัดการก็คือต้องคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับหุ่นนั้นใครตั้งเป็นของเอกชนของส่วนบุคคลหรือเป็นของหลวงของอะไรของใครยังไง
เขาอาจจะสร้างมาวางไว้เฉยๆแต่อีความ
มันก็ต้องมีเจ้าของอาจารย์มันจะไปอยู่
อีความเชื่ออี story โกหกพกลมหรืออะไรอาจจะเกิดจากคนอื่นเขาไม่ได้ทำอ่ะ
ก็ใช่แต่คนเป็นเจ้าของก็ต้องรับผิดชอบไงคุณก็เขียนป้ายเขียนอะไรว่าห้ามจุดธูปห้ามกราบไหว้ห้ามอะไรไปก็ว่าไปเลย
มันเป็นเรื่องของคอนเทนต์เนาะ
โอ้ยจะไปห้ามได้ยังไงกันเดี๋ยวกลางดึกเขาก็ไปลำตาต่อ
เนี่ยหนูยกตัวอย่างง่ายๆนะ
ยอนอะไรอย่างเงี้ย